นุ่นค่ะพูดถึงงานในวันนี้นะคะ
โอ้ยแรงมากมือ
SC Asset ค่ะเป็น ลูกค้าอยู่แล้ว
ก็ว่าเราเป็นลูกบ้านอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็ดีใจหมายถึงว่าได้มาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ของเราที่ได้เป็นลูกบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า เออ
happy ดี
บ้านที่ดีๆยังไงคะดียังไงน่าอยู่ยังไง
คือจริงๆอ่ะนุ่นมองว่าการซื้อบ้านหลังหนึ่งอ่ะมันต้องเลือกเยอะ เพราะว่าบ้านหลังหนึ่งมันส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานอยู่มันไม่ใช่อยู่แค่10 ปี10 ปีอ่ะมันอยู่แบบ
ถูกต้อง
มันอยู่เป็นร้อยปีเลยก็ได้ถ้าเขาดูแลดีๆอ่ะถูกว่าพี่คือคงไม่มีใครหรอกแบบซื้อบ้าน2-3 เดือนแล้วไปซื้ออีกหลังหนึ่งเราไม่ได้รวยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อบ้านหนึ่งครั้งหนึ่งหลัง มันก็คือคงจะต้องคิดแล้วว่าหลังเนี้ยอยู่ทนและอยู่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สำหรับผมนะครับในฐานะที่เป็นพ่อบ้านเป็นหัวหน้าเนี่ยเราก็อยากที่จะให้มันเหมือนกับมั่นใจและมั่นคง คือสองอันนี้สำหรับผมมันสำคัญคือว่าเขาจะดูแลเราหลังการขายด้วยก็คือว่าตอนวันแรกที่เราเดินเข้าบ้านแล้ววันหลังที่เราจะมอบบ้านให้ลูกหรืออะไรเงี้ยมันยังอยู่ในคงสภาพที่ดี
อืม
ก็คือส่วนกลางก็ยังเขายังดูแลทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลามันก็เลยมีความรู้สึกมันคุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อไปครับ
อืม อืม
แสดงว่าเลือกยากเหมือนกันนะเพราะจะซื้อบ้านแต่ละหลัง
อุ้ยเรากว่าจะได้บ้านหลังนี้มาเราใช้เวลาประมาณ3
รู้
ปีในการดู ของที่นี่นะของ SC Asset อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่ากว่าเราจะได้มาก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเราคิดว่าสิ่งที่เราเลือกอะถูกต้องแหละ
ได้มาแล้วก็ไม่ได้ง่าย
ก็ไม่ได้ง่าย
แต่สุดท้ายก็มาก็เหนื่อย ใช่ครับครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะ
อืม
SC ก็ดูแลลูกบ้านแอปดีๆวันนี้ที่ทาง SC ให้กับ
ครับ
ใช่แอปรู้
ลูกบ้าน
ครับผม
ใจค่ะ
คือความจริงแอปและเทคโนโลยีเนี่ยก็มาด้วยกันอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าเทคโนโลยีกับทุกวันนี้เนี่ยมันก็
ดูใจเป็นไงบ้างครับ
อ่า
มากับโทรศัพท์มันก็พยายามที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นทั้งผู้หญิงเขาก็สามารถที่จะจัดการเรื่องบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นฉีดปลวกซ่อมแซมหรือว่าทำความสะอาดล้างหรืออะไรเนี้ยในแอปเขามีหมด
บ้านได้ อืม
ทุกอย่างถึงแม้ว่าส่งของส่งอะไรคือเขาเหมือนกับเป็น personal assistant นะฮะเหมือนกับเขาเป็นเลขาสำหรับบ้านหลังนี้เลยแล้วก็มีความรู้สึก
เออเรียกว่าแอปเดียวจบเลย
แอปเดียวจบครับ
มันสะดวกสบายสำหรับลูกบ้านมากน้อยขนาดไหน
ยังไงบ้าง
มากมาก
สำหรับนุ่นเรื่องความปลอดภัยด้วยค่ะ คืออย่างนุ่นอ่ะ ก็เคยมีประสบการณ์เนาะที่แบบมีคนแปลกๆมายืนหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าพอเป็น SC Asset อะ แอปเนี่ยเวลาสมมติว่าเราสั่งอาหารมาที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหมายถึงว่าจะรู้เลยว่าใครมาบ้านเรา เพราะฉะนั้นเราเช็คได้ว่าใครเข้าออกบ้านเรา มันจะมีทะเบียนจะมีอะไรทุกอย่างเพื่อให้เราทราบว่ามีคนเข้ามาบ้านเรานะอะไรอย่างเงี้ยนุ่น
แจ้งเตือนเลย
คือ
เลยมีความรู้สึกว่าปลอดภัย
มันคือรวมทุกอย่างเข้าไปในแอปเดียวกันหมายถึงว่าสำหรับผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่ต้องโทรหาช่างอยู่ตลอดเวลาสำหรับบ้านเก่าที่ตอนที่เราอยู่ด้วยกันนี่ก็คือช่างบ้านช่างสีช่างปลวกช่างต้นไม้ช่างหลายช่าง
อืม
สิทธิพิเศษ
เหลือเกินแต่ละเบอร์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ
ใช่
ความไว้ใจเราก็ไม่แน่ใจไม่กล้าที่จะให้เขามาทำเหมือนกับมาซ่อมแซมบ้านโดยที่ผมไม่อยู่
อืม เนี่ย
อันนี้เรามั่นใจได้ก็เพราะว่าโครงการเขาอยู่ตลอดแล้วก็ทางนิติเขาก็จะมาด้วยและ make sure ว่าเขาแบบทำถูกต้อง
ใช่
มีการ
ทำทุกอะไรเรียบร้อย
แล้วก็มีลงพวกโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันจำเป็นกับในชีวิตของเราจริง
โรงพยาบาลก็ได้
ค่ะ
ๆมันมีครบอยู่ในแอปเดียวเลยทั้งไม่ว่าจะรปภความปลอดภัยเนาะโรงพยาบาล ไม่ว่าจะของแบบอาหาร พวกของใช้จริงๆก็มีอยู่ในแอปนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกใช่ทุกอย่างเลยอ่ะ
Emergency call ลมคงลมพักคือครบหมดเขาให้ข้อมูลรวบรวมข้อมูลให้เราง่ายที่สุดนะครับ
ถือว่าคุ้ม
รวมสิทธิพิเศษให้เราด้วยให้ลูกกับลูกบ้านด้วย
ใช่อันเนี้ยเพิ่งอย่างวันนี้มา
ใช่ตอนนี้เพิ่มไหมครับ
Morning
ลาเคย
Morning Coin
Coin เพิ่มมาซึ่งนุ่นว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราอะค่ะหมายถึงว่า นอกจากซื้อบ้านแล้วเราก็เหมือนได้มีมูลค่ากับมันด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีค่ะเราจะได้ไปเที่ยวฟรี
อืม
<laughs> ไม่ใช่
อ่าใช่ใช่
เกียวโตเคยไปแล้วนี่เคยไปแล้วนี่ไป
กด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 ที่
ไปได้อีกไปได้อีก
ได้อีกไปได้อีก
กดจองเนี่ย
ต้อง
กดแลกสิทธิ์หรือยัง
เอาไปแลกก่อนนะต้องซื้อคอยก่อน
เออ
อ่ะพี่หลุยส์พี่นุ่นฝากหน่อยสำหรับใครที่ยังแบบว่าตัดสินใจอยู่หรือใครที่กำลังเลือกอยู่
จริงๆก็อยากจะบอกคนที่กำลังตัดสินใจดูบ้านอยู่หรือตัดสินใจซื้อบ้านเนาะเรามีความรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่มีแค่บ้านอย่างเดียวก็คอนโดก็มีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นโฮมออฟฟิศอะไรก็มีหลากหลายมากๆจริงๆแล้วเราเป็นคนที่อยู่แล้วเราเชื่อในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ
หรือไม่คอนโด
ที่เขาเลือกใช้ในบ้านหรือแม้กระทั่งการดูแลหลังการขายที่นี่ SC Asset คือตอบโจทย์เราทุกอย่างแล้วก็อย่างที่บอกค่ะด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงมันจะทำให้เราไม่ต้องห่วงในระยะ อีกหลายสิบปีเลยที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาดูกันได้เนาะใครสนใจ
ใช่มาดูได้เลยค่ะ
ครับ
เออเอามา
บริการหลังการขายก็เลิศเลย
ไม่เลย
เออเอา
เริ่มเลย เอาน้องเจมมาอยู่ด้วยกัน
อ่า
เออเอาเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบจะส่งต่อทอดให้ลูกมันเริ่มมาหรือยังคะ
จ้ะ
ก็แบบ
จะพูดยังไง ก็คือจริงๆอะอย่างที่บอกแล้วเนาะก็เข้าใจว่าทุกคนก็ลุ้นกันอยู่อย่างเงี้ยหนูก็มีตัวอ่อนอยู่แต่ว่าก็คือแบบ ด้วยความที่เปิดคลินิกด้วยเนาะมันก็เลยเหมือนกับไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนชีวิตเราอยู่ในมือหมอชีวิตเราอยู่ในมือหมอลูกเราอยู่ในมือหมออยู่แล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพียงแค่รอความพร้อมตอนนี้จริงๆอ่ะนุ่นก็มีตัวอ่อนอยู่แต่ความที่ เป็นคนที่ระแวดระวังกลัวว่าถ้าเผื่อมันไม่ work มันมีสำรองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้นุ่นก็ยังอยู่ในกระบวนการอยากเก็บไข่ต่อพอด้วยอายุมันยังพอไปได้อยู่ก็เลยอยากเก็บให้มันมี1 2 3 4สำรองไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันจริงความพร้อมมันคืออะไร
ความพร้อมจริงๆจริงๆอ่ะตอนนี้นุ่นพร้อมหมดเลยนะ จะใส่เมื่อไหร่ก็ได้เลยที่เราเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความไม่พร้อมของนุ่นจริงๆคือเราได้น้อยอ่ะตัวอ่อนอะค่ะหมายถึงว่าน้องเราลูกเราอะได้น้อยนุ่นกลัวแค่ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในความผิดพลาดของตัวเองแล้วพอจะมานั่งเก็บใหม่
ทำให้เราผิดหวัง
จะมานั่งเก็บใหม่มันก็จะสาย
อ่ะมันต้องมานั่งเก็บใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ทุก process ในการ ทำน้องอะมันต้องหยุดเดือน2เดือน3เดือนแล้วเราต้องรอเวลาตอนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าใส่แล้วติดก็คือมันยาวเลยไงแต่ว่าพอไม่ติดเราต้องมานั่งเริ่มใหม่มันไม่ไหวแล้ว
ก็เลยจะต้องเก็บให้ดีขึ้น
ใช่เพราะจริงๆนุ่นมีเวลาอีกไม่เยอะหรอกค่ะ
อ่า
ตอนนี้มันคือการเก็บไข่มันไม่ต้องพักสมมติว่าถ้านุ่นเก็บเดือนนี้แล้วไม่ได้อ่ะกินบำรุงเพราะเราบำรุงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือพอรอบนี้ไม่ได้ก็คือเอาใหม่แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเอาทำใหม่อย่างเงี้ยนุ่นคิดว่านุ่นจะต้องได้ตัวอ่อนที่ดีขึ้น
เออ
เวลาที่พี่นุ่นบอกว่ามันไม่เยอะแล้วมันเหลืออีกประมาณเท่าไหร่ครับ
process ของการเก็บไข่เป็นอย่างนี้ค่ะสมมติว่านุ่นตอนนี้มีอยู่10ใบ10ใบในคำว่าอายุเท่าไหร่ถือโชคดีมากนะแต่ มันนุ่นไม่ได้แค่เก็บไป freeze อย่างเดียวอะค่ะนุ่นเก็บแล้วนุ่นเอาสเปิร์มของหลุยเอามาผสมเลยแล้วเลี้ยงไปอีกประมาณ 5-6 วัน เพื่อดูว่าเขาตั้งแต่วันแรกไข่นุ่นกับสเปิร์มเนี่ยผสมกันได้ดีไหมแล้วเลี้ยงต่อไปได้อีก 5-6 วันไหมพอมันได้เสร็จปั๊บมันก็เข้าสู่ในขั้นตอนที่ว่าเขาเป็นตัวอ่อนละ แต่เราอยากรู้ว่าลูกเราสมบูรณ์ไหมคือหรือ 100% ไหมเราก็ต้องตรวจโครโมโซมลูกเพื่อที่จะดูว่า
อืม ความปกติความ
ถ้าใส่เข้าไปอ่ะลูกโอเคใช่ไหมเขาจะเป็นลักษณะโอเคใช่ไหมอย่างเงี้ยพอสมมติว่ามันอ่ะสมมติว่ามัน10 ใบ ขอบคุณมากค่ะโรงพยาบาล สมมติว่ามี10 ใบใช่ไหมคะพอผสมเสร็จปั๊บอาจจะเหลือแค่5พอได้5เสร็จปั๊บไปตรวจโครโมโซมบางทีเหลือ1บางทีไม่เหลือเลยอย่างเงี้ยก็เคยเจอมาแล้วเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่พักผ่อนน้อยแล้วอยากเก็บไข่รีบสุดท้ายผ่าน process แบบ0 ใบอย่างเงี้ย
จริงคุณสามีเร่งไหมคะ
ไม่ครับเพราะผมว่าการเร่งหรือว่าการบอกเขาว่าเรารอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการ
กดดันเขาอยู่
กดดันเขาอีกกดดันก็คือยากอีกซึ่งเรื่องความกดดันหรือว่าความเครียดเนี่ยมีปัจจัยสูงเหมือนกันใช่
นุ่นว่า ใช่ใช่
แต่ทางฝั่งพี่หลุยส์ก็คือ100%ดีสมบูรณ์
แข็งแรงสมบูรณ์
อุ้ยวิ่ง
เออ
ว้าว
เออเอาจริงเราฟิตปังไหมคะ
อะไร
เราฟิตไหมคะ
อยากเห็นอะไรก่อนแม่อยากเห็นอะไร <laughs> แม่อยากเห็นอะไรก่อน
อ่าเริ่มเริ่ม
อย่าง
เดี๋ยวนี้เออนางถอดได้แล้วนะเมื่อก่อนนางอาจจะไออาจจะเดี๋ยวนี้โอ้เอะอะปลดกระดุมเลยอะไรอย่างงี้
เออเอาจริงๆรอเวลาก่อน
ใช่คือจริงๆนุ่นไม่ได้รีบแล้วอะค่ะหมายถึงว่าอย่างที่หลุยพูดอะ เราไม่กดดันกันแล้วเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันผ่านจุดที่เคยกดดันมาแล้วตอนเนี้ยมันมีคำว่าเอาชัวร์ดีกว่า
อืม
คือเราไม่ได้หมายแล้วว่าจะต้องอายุเท่าไหร่ถึงมีตอนนั้นมันตั้งเป้าว่าฉันจะอยากมีก่อน40อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันผ่านเวลาทุกวันแล้วชีวิตมันก็มีอะไรสนุกสนุกเข้ามาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือ มีถือว่าดีมากแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเรามีกันและกันอะคือเราเข้าใจกันอะ
คือเรียกว่าขอช้าแต่ชัวร์
ใช่ใช่ช้าแต่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ก็แบ่งใจเรื่องความผิดหวังไว้เหมือนกันนะนุ่นนะเหมือนนุ่นทำใจไว้บางส่วน
เผื่อไว้เยอะมากเหมือนกัน
ผมว่ามันเป็นการไม่ใช่เหมือนไม่ได้มองว่าเป็นการผิดหวังแต่เป็นการปล่อย
อืม
คือ
คืออะไรจะเกิดก็คือจะเกิดก็จะเป็นแบบ
ไม่คาดหวังก็ไม่
ใช
นี้พอ you คาดหวังเสร็จปุ๊บแล้วเวลา
่
you ไม่ได้ you fail เนี่ยมันก็จะยิ่งลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ทำเนี่ยมันก็จิตมันก็จะไม่ดีแล้ว
จริง จริง
ใช่
จริงๆให้กำลังใจกันยังไงบ้างอะ
เพราะว่า ผมสำหรับผมเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ดูไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้คือแบบจะพยายามที่จะคอยจอยคอยอ้อมไปหาไปอยากไปไหนว่างเมื่อไหร่ไปเที่ยวไหมพาเขาไป
ปล่อยจอย
อืม
เที่ยวบ่อยขึ้นไปต่างจังหวัดบ่อยขึ้น
happy เลย
เออ ก็
ไม่หรอกเพราะนุ่นไม่ได้รับงานแล้วแล้วก็ช่วงนี้หลุยก็แบบเหมือนรองานด้วยพักงานด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนกับเราไม่ต้องเครียดว่าเอ๊ะ พรุ่งนี้จะต้องมีละครจะต้องถ่ายละครจะต้องไปเจอกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับ มันสบายตัวขึ้นเราผันตัวมาทำธุรกิจมากขึ้นอ่ะ
พักยาวเลยไหมครับที่นุ่นละคร
ของนุ่นต้องพักยาวเลยครับ
ของนุ่นอาจจะต้องพักยาว จนมีความรู้สึกว่า เราอาจจะไม่มีละหรือตัดสินใจจริงๆว่าไม่ทำละหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยคือไม่มี unlimited เลยอะคือ ทำธุรกิจแล้วก็แบบ chill กับสิ่งที่เป็นอยู่
มันเลยทำให้ความเครียดมันน้อยลงมาก
ใช่เพราะตอนนี้จริงๆนุ่นก็อยากโปรโมทแบบคลินิกของตัวเองอะเนาะเพราะว่ามันต้องปั้นมันอีกนานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยาก จ๋า
คือเราปล่อยวางแล้วไหมเหมือนก่อนหน้านี้ดูเราแบบไม่แบบว่าตั้งใจแบบ
คือก่อนหน้านี้พูดตรงว่าเครียดจริงหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นจริงอ่ะมันจริงๆนุ่นอยากมีน้องแต่ตอนถ่ายพรหมลิขิตแล้วด้วยซ้ำไปแต่ด้วยละครอ่ะมันทำไม่ได้เลยอ่ะหมายถึงว่ามันจังหวะมันไม่ได้แล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะมันคือแผนที่นุ่นวางไว้เลยอ่ะแผนที่นุ่นวางไว้เลยอ่ะแต่พอมันพอเนี่ยพอผ่านความกดดันความเครียดตรงนั้นไปแล้วอ่ะมันเหมือนกับ มันก็แค่นี้แหละไปคาดหวังกับมันจังเลยไป
อืม
fix กับมันจังพอมันไม่ fix แล้วอ่ะเหมือนกับ
มันดูสบายขึ้น
เอาตรงไข่นุ่นก็ดีขึ้นหมายถึงว่าจำนวนไข่นุ่นก็เยอะขึ้นหลังจากที่ไม่เครียดไม่
เออ
fix กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือถือว่าพักยาวเพื่อลูกไปเลย
ใช่ ก็ดูแดดอะเนาะ <laughs> แม่
แต่ไม่มีใช่ไหมว่าอีกสักกี่ปีดิจะ จัดแม่
คือ จริงๆตอนนี้นุ่นไม่ได้บอกนุ่นไม่รับงานเลยนะจริงๆนุ่นรับอยู่ค่ะแต่ละครยาวนุ่นทำไม่ได้แค่นั้นเองเพราะละครยาวมันแบบใช้เวลาแบบปีนึง6
แต่ก็มี
เดือน7 เดือนอะนุ่นทำไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะเปลี่ยนเรื่องนะคะค่ะว่าสามีโชว์เก่งมากเลยค่ะหลายคนบอกโชว์เออาโชว์อาโชว์ค่ะถอดเก่งจังเลยค่ะ
โชว์ไปนิดเดียวเองผมไม่ได้หวีโชว์เยอะเหรอ ไม่ได้เยอะไม่ได้เออาไม่ได้
เมีย เมียนี่แหละโชว์ให้
มันยังไงทำไมเมียอยากให้โชว์อ่ะ
เมียบังคับเหรอคะพี่นุ่นบังคับเหรอ
หมายถึงว่าการออกกำลังกายอย่างเงี้ยเหรอและการฟิตหุ่นผมว่ามันด้วยอายุด้วยแหละเรามันถึงจุดหนึ่งที่ว่าเราปล่อยมาสักพักหนึ่งทำงานอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพมาแล้วตั้งแต่ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยผมก็เคยออกกำลังกายหนักมาเหมือนกันเคยยกน้ำหนักเคยยก
ช่วงวัยรุ่น
วัยรุ่นหนูอย่าใช้คำนั้นสิ
อยู่แล้ว ช่วงวัยรุ่น ช่วงนี้มันก็เลยมันอยากเคลียร์สักราชให้กับตัวเองว่าถ้าเราเข้าเลข4แล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะอยู่ใน
อืม
condition ที่มันดี
หลายคนแซวว่าเราเป็นสายโชว์
เอ้ยบ้าเราก็ไม่ได้สายโชว์
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ ยัง
ถูกป่ะ
ห่วงอยู่แต่ว่าในละเดี๋ยวเนี่ยจะมีละครที่หลุยแบบเดี๋ยวจะใกล้ออนอ่ะโอ้โห
อ่ะ
ตีกันบ่อยมากเลยอ่ะ
ตีกันเรื่องอะไรคะ
อุ้ย love scene กระจายเลยอ่ะแล้วถอดเสื้อด้วยเราแบบ
love scene เยอะ
อันนี้
แต่ว่าไม่เถียงจริงด้วย
อันนี้หึงไหมหึงห่วงเหรอ
มันต้องเยอะมากเพราะปกติเราจะไม่ค่อย
ไม่ได้ห่วงหรอกแต่แบบ มันว่าหวานอยู่นะเธอ
เขาบอกว่าเขาปกติเขาบอกว่าเขาไม่ห่วงเลยนะ
ใช่
รอบนี้ห่วงมาก
ก็ถอดเสื้อตลอดทุกซีนแบบถอดเยอะอะ
คือไงคือเราไม่ยอมเลยเหรอ
นี่ไม่แล้วประเด็นคือตอนถ่ายอ่ะไม่ได้เอาไปนะไม่ได้แบบไม่ได้ชวนไปกองนะ
ให้เห็นทีเดียวเลยเหรอคะ
ให้เห็นทีเดียวนี่ก็ลุ้นอยู่ว่าจะอารมณ์เสียแค่ไหน
เออเราแอบย่องไปดูที่กองเขาไหม
ไปแต่มันไปซีนอื่นไปโหพาไปซีนไหนวะซีนยิงปืนกันลบกันอย่างงี้แต่ซีน love scene ไม่ได้บอกแม่นี้ไม่พูดเลย
อ้าว แล้ว แล้วสมมติถ้าเกิดอยากเห็นในกองเขาเซ็กเขา love scene เราทำใจได้เหรอ
มันต้องทำใจแหละแม่เบอร์นี้มันทำอะไรไม่ได้เนาะมันถ่ายไปแล้ว
เออ เออ
แต่เราก็ต้องแฟร์ๆเป็นเรื่องงานแหละ
เขามาเล่าให้
พี่หลุยต้องไม่บอกว่าพรุ่งนี้ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอถ้าเป็น love scene
โอ้ยไม่ต้องไปยืมมากก็ได้
เออ
ไม่ความจริงยังไงมันก็ต้องบอกครับเพราะว่าที่สำคัญที่สุดก่อนตอนที่รับเรื่องนี้มาเนี่ยมันก็มีเขียนมันอยู่แล้วบ้างแต่เราก็ไม่รู้
รู้ตั้งแต่แรกแล้ว
ว่ามัน
มากแค่ไหน
มากแค่ไหนเท่านั้นเองแต่ว่าเวลาเรารู้เรารับรู้แล้วว่าข้อมูลเอ้ยมันเยอะเหมือนกันเว้ย
แต่
เขามาเล่าให้เราฟังไหมอะ
เยอะเสร็จปุ๊บคนแรกที่ต้องบอกก็คือต้องบอกนางก่อน ว่าอย่างน้อย
นี่ไง
เออ
เล่าแต่เล่าไม่หมด
มันมีอะไรอีกครับพี่นุ่น
เขาเล่าแบบไหนบ้างเล่ายังไงบ้าง
เล่าไม่หมดไม่คือจริงๆก็อย่างที่เขาเข้าใจอะค่ะนุ่นก็ช่วยเขาอ่านบทเนาะก็เห็นในบทอะมันเขียนแรงกว่านั้นอีกในเขียนแล้วเราจะอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงเราก็รู้ว่าเนาะว่ามันก็ทำได้ประมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็คือนุ่นไม่ค่อยซีเรียสหรอกเพราะว่าตัวเขาเองเขารู้
แรง
limit เขาได้แค่ไหน
เออ
แต่ด้วยเราอยู่กันมานานแล้วเราอยู่ในธุรกิจบันเทิงอะเนาะเราเข้าใจว่า เราโตแล้วอะ เราก็ต้องมีฉากแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าพอมันถ่ายจบมันคือจบมันไม่ได้เข้ามาในชีวิตจริง
แสดงว่า อ่ะแล้วถ้าเกิดจะ
พูดไปงั้นแหละแต่อยู่ที่บ้านคืออะไรทำไมไม่บอก
กอดไว้ก่อนให้จำตรงนี้ไว้นะพูดไปแล้วนะ
พี่รู้ไหม หนูว่านะ
ขึ้นรถปั๊บ
ละครออนอ่ะมันต้องมีมากกว่านี้เพราะดูหลุยอ่ะไม่ค่อยพูด มันต้องมีมากกว่านี้ที่ไม่บอกหนูอ่ะ
พี่หลุย อยากจะลดเพื่อเมียเอาใจเมียไหมครับพี่เพราะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างทำให้เขาแบบ
ไม่สบายใจ
เอา
คือผมว่า มันคือนานๆทีที่จะมีบทแบบนี้มากกว่าเราไม่ได้เลือกเพราะบทแบบนี้ไงแต่ว่าถ้ามันมีบทแบบนี้มาเราก็อยากที่จะลองเล่นดูเสร็จปุ๊บมันก็
อืม
อาจจะมี คิดมากกว่านี้ในการรับบทเพิ่มหรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆที่มันมามันอาจ
อ๋อ
แล้ว
จะมาหมายถึงว่าไม่รับแบบนี้แล้วไง
เออ
แล้วถ้าเกิดหลังจากนี้มีอีกอะคะติดต่อมาเยอะๆอะคะ
ทำ
ไม่รับ
แต่ก็ต้องเอาบทให้เขาอ่านก่อนหรือเปล่าครับพี่หลุย
จริงๆนุ่นเป็นคนอ่านตอนแรกอยู่แล้วค่ะ
ปกติเขาก็จะเป็นคนอ่านบทหมดเลยครับ
แสดงว่าผ่านด่านแรกแล้ว
แล้วก็ ใช
คือผ่านเขาโอ่เคเสร็จปุ๊บหรือก็โอเค
เออแล้วถ้าเกิดเป็นทางกลับกันแล้วถ้าเกิดเป็นนุ่นรับฉาก love scene เยอะ
ไม่ออกใจหัวได้เหรอครับ
นี่ก็เฝ้ารออยู่เมื่อไรจะมีอะไรอย่างนั้นมา ไม่มีไม่มี
ไม่มีมาไงไม่มีมาไงไม่มีมา
ไม่มีถึงมีก็มีเคยไปติดต่อแต่ว่าแบบต้องมี love scene นะอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้นางฟัง
ไม่แต่ว่านั้นแรงกว่า
นาง
โอ้
แต่ก็พูดแบบสองของมุมอ่ะเออแล้วแต่ you นะแต่ว่าถ้าเป็น I ไม่เล่น
ๆเออ
ก็คือไม่ผ่านด่านคุณสามี
ที่เราอ่ะเขาไม่ให้เราเล่น
อ่า
แต่ที่เราเราต้องยอม
เขาอ่ะก็เล่นเออ
ไม่เป็นไรเพราะทุกวันนี้ผัวเลี้ยง
อ่ะพี่หลุยให้อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดโดนปลอมไอจีใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้
บ่อยเนาะ
มันโดนค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าอันนี้สำหรับตัวผมเองผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาโดนพอกับเราหรือเปล่าแต่ว่ามันโดน